Happy birthday อธิษฐานสิคะ
ขอให้สตูดิโอของเรามีลูกค้าเข้าเยอะๆเลย
วันเกิดตัวเอง ขอพรคู่ได้ไงอ่ะ
ก็ถ้าไม่มีเพียวอ่ะ พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะได้ทำอะไรที่พี่อยากทำหรือเปล่า ขอพรคู่ว่าถูกแล้ว
อ่ะ อย่าเพิ่งซึ้ง เพียวมีเซอร์ไพรส์ค่ะ ทาดา
อบเสร็จแล้วเหรอ
สดสดร้อนร้อน แหวนฝีมือพี่แอร์ สลักชื่อเพียวด้วยนะ ขอมือหน่อยค่ะ
ยินดีค่ะ
ถ้าหากได้กุมมือเธออีกครั้งเมฆฝนคงจางหายไป ฉันจะเก็บดาวบนฟ้า
แหวนเพียวก็มีชื่อพี่แอร์นี่ค่ะ
นั้นมอบให้เธอ
รีบให้เลยนะ
เอ้ยอันนี้ดีกว่า
โอเค
ได้แค่คิดถึงเธออยู่ตรงนี้รักได้เพียงแค่ในฝันแม้วันนี้เราไม่ได้ยืนข้างกันแต่ขอให้เธอเชื่อใจ
ไหนดูสิ
ว่าฉันจะยังรักเธออยู่อย่างนี้แม้ว่าจะพายุถาโถมเท่าไร จะรอจนถึงเวลาที่ฉันและเธอได้รักกัน
เพียวรักพี่แอร์นะ รักที่สุดในโลกเลย
งั้นพี่ขอพรอีกข้อละกัน
ขอเลยค่ะ
ขอให้คุณ รักพี่แบบนี้ ตลอดไปเลย
เอาจะขอทำไมคะ ยังไงก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
แม้วันนี้เราไม่ได้ยืนข้างกันแต่ขอให้เธอเชื่อใจ ว่าฉันจะยัง
เลอะตรงนี้เนี่ย
รักเธออยู่อย่างนี้แม้ว่าจะพายุถาโถมเท่าไร
เราก็เลอะเหมือนกัน
จะรอจนถึงเวลาที่ฉันและเธอได้รักกัน